คำว่าศรัทธานี่นะเป็นลักษณะใด ก็ว่าโอ้ยเขาพูดอะไรเชื่อไปหมดเลยอย่างนี้หรือเปล่า คำว่าศรัทธานี่เขาบอกว่าธรรมชาติที่เป็นเหตุทำจิตให้ผ่องใส ธรรมชาตินั้นแหละชื่อว่าศรัทธา คือตัวที่ทำให้ใจใสอะนะ แต่ถ้าหากว่าศรัทธาแล้วแหมใจมันเศร้าหมองแต่แหมเชื่อเหลือเกินแต่ใจเศร้าหมองวิตกกังวลไปทั้งหมดเลยถ้าอย่างนี้ไม่เรียกว่าศรัทธา แต่ถ้าศรัทธานั้นท่านพระนาคเสนอุปมาเหมือนกับแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าศรัทธาเกิดขึ้นในบุคคลใดก็จะทำให้บุคคลนั้นใสขึ้น ใสก็สามารถที่จะให้ได้สามารถที่จะให้ทานสามารถที่จะรักษาศีลสามารถที่จะเจริญสมถะเจริญวิปัสสนาต่อไปลักษณะอันนี้แหละเขาเรียกว่าศรัทธาธรรมชาติที่ทำให้ใจผ่องใส ไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อเฉยๆแล้วเออคนนี้มีศรัทธามากบางทีอาจจะงมงายก็ได้คลั่งก็ได้แต่ถ้าศรัทธาจริงๆนั้นขณะนั้นใจต้องผ่องใสเอาความผ่องใสแห่งใจเป็นประมาณนี่นะจึงเรียกว่าศรัทธา อันผู้ที่มีศรัทธาอย่างนี้ก็ชื่อว่ามีทรัพย์อย่างหนึ่งแล้ว ทีนี้เมื่อมีศรัทธาก็สามารถเจริญกุศลเหล่านี้ถ้าหากว่าศรัทธามากเจริญกุศลประเภทตามระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรรมที่ทำนั้นก็เป็นพหุลกรรมก็เป็นพหุลกรรม